มาชื่อเพราะจังเลยนะ ชื่ออะไรหรอ เตียวครับโอ้มุกเหี้ยเลยเนี่ยไอสัตว์เอ้ย มาครับก็ขอขายของนิดนึงครับทางเรามีแฟนเพจแล้วนะครับผมก็อยากให้ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพจนี้จะมีการ stream เกมในตระกูล Empire ต่างๆนะผมไม่ก็อัปเดตข่าวสารนะครับผม มาครับท่านผู้ชมก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมจูล่งนะครับในเกม Dynasty Warriors หก นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับผมศึกที่แล้วเป็นศึกที่ประตูเฮาโลนะครับผมศึกนี้เป็นศึกอะไรไปดูกันเลยครับผม ตังโต้ถูกโค่นล้มด้วยความพยายามของเหล่าผู้ว่าราชการทั้งหลาย ที่หันกลับมาและเริ่มยึดครองบัลลังก์เพื่อตนเองในหมู่ของพวกเขา โจโฉผู้ที่ซึ่งมีอำนาจทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ของฮ่องเต้นั้น ได้เพิ่มอำนาจไปยังทางภาคเหนือและไปตั้งฐานที่มั่นในที่ราบภาคกลาง หลังจากเอาชนะอ้วนเสี้ยวได้ ในขณะเดียวกันจูล่งออกจากกองทัพกองซุนจ้าน และไปเข้าร่วมกับทัพเล่าปี ที่ถูกกองทัพใหญ่ของโจโฉไล่ตามอยู่นั้น เขาเห็นว่าความตั้งใจของเล่าปีนั้นมีสูงมาก และรู้สึกว่าในที่สุดเขาก็พบที่ทางของเขา เพื่อปกป้องอนาคตเหล่านั้น จูล่งเลยรีบเดินทางไปที่สะพานเตียงปันเกียง
Forgive me,
ให้อภัยข้า ด้วยนะจูล่ง
Zhao Yun. I don't like telling a good warrior to go.
ข้าไม่ อยากสูญเสียนักรบที่แข็งแกร่งแบบเจ้า ไป
Your offer must be declined.
ข้าขอปฏิเสธในเรื่องนี้นะ
Alas, I don't know whether we'll escape or not.
ข้าไม่รู้ ว่าพวกเราจะหนีรอดไปได้หรือไม่
We are outnumbered by Cao Cao's forces.
กองทัพโจ โฉนั้นมีจำนวน
I cannot ask you to join a rout.
มากกว่าพวกเรานะ ข้าไม่อาจให้เจ้าไปได้หรอก
Light must be brought back to the land.
จะต้องสว่าง แสง สว่างกลับมาสู่แผ่นดิน
You talked about peace in the land.
ท่านพูดถึงความ สงบสุข
I think you can accomplish this.
ข้าคิดว่า ท่านน่าจะทำมาได้สำเร็จนะ
You'll need other men's aid to do it.
ท่านต้องการความช่วยเหลือจากคน อื่นๆ
I have come here to offer help.
ข้าเลยมาที่นี่เพื่อให้ความช่วยเหลือ
Today we need strength, so I wield my spear.
วันนี้เรา ต้องการความแข็งแกร่ง
We shall drive away the darkness.
ความหอกของ ข้าจะขับไล่ความชั่วออกไป
We will ride into war together.
เราจะเข้าสู่สงครามไปด้วยกัน มาตามข้ามา
Come, follow me.
มาครับผมอยู่ที่หน้าอาวุธกันแล้วนะครับผมไปกันว่าชิ้นไหนสำคัญที่สุดสำหรับเรานะครับมีหกแปด หกเจ็ด หกห้า หกสี่ หกสาม หกสองนะครับก็ว่าไปนะครับเอาหกแปดนี่แหละดีสุดแล้วครับกับม้าตัวเดิมนะอ่าน target กันก่อนเลยดีกว่าครับผมต้องปราบหนึ่งร้อยห้าสิบคนหรือว่ามากกว่านั้นนะครับแล้วก็ต้องให้ประชาชนนั้นพามาอยู่กับเราหมดทุกคนนะครับต้องไปที่ท่าเรือนะแล้วก็ทุกคนต้องรอดนะครับผมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยมาครับผมก็อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนี่คือใคร
Those who cannot.
ลูกเขวียนนี่คือใครเจ้ามีนามว่าอะไรงั้นหรือมาแทงแม่งเลยไอสัตว์นี่มา แทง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 เจอแทงไปทีนึงดิไม่ใช่แทงหวยนะเฟ้ยจังหวะนี้เราต้องช่วยประชาชนตาดำๆก่อนนะลิหยานไม่ใช่ไม่ใช่แต่คนละคนกันเอ้ยหลงชื่อไปหมดแล้วไอสัตว์เอ้ยมาเลยมาก็มาสิครับเออก็มาสิครับเออมาสิครับ ต่อไปจะมีเตียวครับนะเหมือนเราเห็นเตียวครับอยู่ข้างบนเราเนี่ยนะ ไม่ใช่เตียวครับว่ะไม่ใช่ไม่ใช่แฮหัวป๋าเฉยว่ะคุณหลอกดาวคุณหลอกดาวอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง อย่างนี้มันไม่ถูกต้องตอนนี้หน้าที่ของเราคือการรีบไปช่วยประชาชนอย่างด่วนที่สุดนะครับผมอยู่ข้างล่างเรานี่เองอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเรามากนักนะครับมาเราต้องโดดไปช่วยเขาก่อนนะประชาชนของเราต้องอยู่รอดอยู่ดีกินดีว่ะ ข้าคือเล่าปีเอากาเซียงกาเซียงพ่อใหญ่กาเซียงพ่อใหญ่กาเซียงว่าไงพ่อใหญ่กาเซียงจ๊ะอื้อฮืออื้อฮือพ่อใหญ่กาเซียงจ้ามาเลยพ่อใหญ่กาเซียง พ่อใหญ่กาเซียงมาเลยพ่อใหญ่กาเซียงจ๋า พ่อใหญ่กาเซียงไม่ได้หวั่นไหวเมื่อได้พบหน้าเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะในความคิดผมนะช่วยประชาชนครบก็ถือว่าเก่งแล้วมา โอ้ยอ้าวอ้าวไอ้เชี่ยทำเกินไป ไม่ไหวเลยคนแบบนี้คนแบบนี้มันไม่ไหวเลยคนแบบนี้ไม่ไหวเลยคนแบบนี้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยคนแบบเนี้ย หรือว่าที่จะเป็นแม่นางเตียวครับมาแชงเฮแม่นางเตียวครับครั้งที่แล้วข้าเคยเล่นท่านข้าจำได้ท่านเตียวครับท่านเตียวครับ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 มามาชื่อเพราะจังเลยนะชื่ออะไรหรอเตียวครับโอ้มุกเหี้ยเลยเนี่ยไอสัตว์เอ้ย โอ้เมื่อกี้มุกอะไรวะเนี่ยไอเชี่ยมุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นไอสัตว์มุกนี่อย่าไปหาเล่นตามนะทุกคนนะไม่ฮาแล้วก็พาเครียดอีกไม่ไหวเลยนะเนี่ยคนเราเนี่ย ไม่ไม่น่าคิดเลยคิดซะว่าผมไม่ได้พูดแล้วกันนะตัดออกตัดออกตัดออก เออตัดออกละกันมุกนี้ตัดออกละกันนะ ก็มาเถอะครับน้องๆเอาได้ข่าวว่าเกือบตายอาฮ่าไอ้เหี้ยถูกม้าชนด้วยมามาเถอะมาเถอะมาเถอะศึกนี้เป็นศึกที่จูล่งนั้นมีวีรกรรมเป็นอย่างมากนะครับในศึกนี้เป็นศึกที่จูล่งนั้น ไปช่วยอาเตานะครับผมในการฝ่าดงอาเตาไม่ใช่ดิฝ่าดงโจโฉมานะครับเพื่อไปช่วยอาเตานั่นเองภรรยาของเล่าปี่ก็เสียชีวิตลงในศึกครั้งนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าคิดว่าเออคงจะเป็นภาระให้กับจูล่งนะก็เลยฆ่าตัวตายโดดบ่อน้ำไปนั่นเองมาแห่หัวเอ็นตายไปซะป่าแพ้หัวตุ้นต่อดีกว่าแห่หัวตุ้นอยู่ไหนพ่อแห่หัวตุ้นเอ้ยพ่อหนุ่มสุดหล่อเท่เอาเมื่อกี้อาวุธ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 หนาอาวุธหนาเมื่อกี้ แห่หัวตุ้นเจ้ามาเลยท่านแห่หัวตุ้น ท่านก็เป็นคนดีนะแต่ท่านควักลูกตาตัวเองมากินนี่ท่านก็โหดร้ายไปหน่อยนะมามาแห่หัวตุ้นมาเลยแห่หัวตุ้นมาเลยมาเลย ฟันแม่งฟันแม่งเลยละกันฟันแม่งเลยละกันมาเลยไม่ได้หวั่นไหวเมื่อได้พบหน้าเท่าไหร่นะข้าไม่ได้หวั่นไหวเท่าไหร่นะท่านนะ อือฮืออือฮืออือฮือมาซุนฮกก็เช่นกันมาอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยทำไมข้าเก่งอย่างนี้เก่งอย่าบอกใครเชียวล่ะ ก็มาเหอะครับพอดีอยากปราบคนเล่นๆน่ะอยากปราบคนเล่นๆน่ะโทษทีพอดีผมเก่งไปหน่อยมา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 ข้ามีนามว่าจูล่งจูล่งแห่งเมืองเสียงซานอ่าฮะเดิมทีละข้าเป็นลูกน้องของกอนซุงจ้ามาก่อนนะเผื่อใครไม่รู้แต่ข้าก็เป็นคนที่เก่งมีสปิริตและก็ยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวไอเตียวเรียวไอเตียวเรียวข้าที่จริงข้าจะช่วยท่านเล่าปีก็ได้นะแต่ข้าแค่อยากปราบเจ้าเล่นๆนะอ้าวมาพร้อมกับลิเตียนซะด้วยสิตายไปให้หมดตายไปให้หมดตายไปให้หมด ตายไปตายตาย ตายต่อไปเราไปดักรอโจโฉนะเพราะว่าโจโฉมันจะมาตรงไอ้ข้างล่างนะครับผมเราต้องไปดักรอมันจะได้ง่ายๆง่ายๆนั่นเองมันจะรู้สึกว่าเออโลกนี้ไม่มีอะไรยากนะ เจ้าบังอาจทำร้ายประชาชนนะโจโฉเข้ามาแล้วพี่โจโฉ พี่อย่าได้กังวลไปพี่โจโฉนะอย่าพี่อย่าได้กังวลไปมามาเหอะก็มาเหอะอย่าได้กังวลไปพวกข้าเก่งสุดในแผ่นดินไอ้เขาทุบไปไอ้สัตว์นี่กลับไปอยู่ขวดซีอิ๊วไปโจโฉด้วยมึงอ้ายอาฮ่าอาฮ่าเกิน อาฮ่าเกินไปเกินไปละเกินไปโจโฉไปมึงกลับไปหาครอบครัวไปโจโกอ่ะพ่อมึงอะจำได้มาเหอะมาถ้าไม่ตายมาแล้วมาแล้ว มาหมูซูไม่จำกัดข้าก็ไม่หวาดกลัวเอาโจโฉตายเฉยเลยไอ้กระจอกไอ้กระจอกเอ้ยอ่าฮ่าปราบลงได้อย่างสวยงามประชาชนก็เข้าบ่อไปไม่ใช่ดิเข้าบ่อเข้าไอ้นี่เข้าท่าเรือไอ้เหี้ยพูดซะเหี้ยเลยพูดซะเป็นปลาเลยเข้าบ่อไอ้สัตว์พูดได้ว่าได้ไงเนี่ย เกินไปว่ะ ผมอ่ะเกินไปนะอ่ะฮือทุกวันนี้ก็เริ่มพูดจะพูดไม่รู้เรื่องนะไอ้สัตว์มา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  แล้วก็รอเข้าบ่อต่อไปนะไม่ใช่เข้าท่าไอ้สัตว์ท่าเรือไม่ใช่เข้าบ่อ พูดอะไรวะเนี่ยนับวันยิ่งหลอนแล้วผมเนี่ย นะตอนนี้เราก็เข้าเรือได้สำเร็จนะครับผมสบายใจให้ห่วงประชาชนเข้าไปเข้าไปลูกเข้าไปชาวบ้านเข้าไปสวยงามครับผม เกมนี้เราก็จบไปอย่างสวยงามนะครับผมก็อยากจะบอกว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมลิงก์ donate อยู่ด้านล่างนะครับก็สามารถ donate กันมาได้นะช่วยติดตามกันด้วยนะครับผม sub จะถึงห้าร้อย sub กันแล้วนะมี cutscene ให้ดูนะครับผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ
Zhao Yun,
จูล่ง มากับข้าเร็ว
come with us. You'll break your skull if you're not more careful.
เจ้าจะ หักกะโหลก ของเจ้า ถ้าเจ้ายังไม่ระวังตัวอีก
I do not fear the pain.
ข้าไม่กลัวความเจ็บปวดหรอกนะ
As long as I am able
ตราบใด ที่ข้าสามารถยืนหยัดต่อสู้ได้
to stand and fight,
ข้าก็จะทำให้ท่าน
I will advance my lord's cause.
นั้นก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น มาครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปเลยนะครับผมถ้าผู้ชมชอบเปล่าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปเท่านี้สวัสดีครับผม